โรสจิ้ง กากด sub ให้ช่อง God Ar-Ma ยังอ่ะ ยังเลยค่ะ ทำไมไม่กดอ่ะ ลืมค่ะ แล้วพวกคุณล่ะกดยัง ใช่ อ้า เออ
นะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ
เฮ้
วันนี้นะครับ เราอยู่ช่องกอลาม่านะครับ
เฮ้
อยู่ในรายการแอบหนีเที่ยวนะครับ
เฮ้
อี พี ที่เท่าไหร่ละ
เออ ไม่หกก็เจ็ดไม่เจ็ดก็แปด
ไม่ผมไม่รู้แหละไปดูไปดูใต้คลิปนะฮะ
ใช่เหรอ อีพีแปด
ก็ในคลิปนี้นะฮะ เราจะไปที่กรุงเทพนะครับ
ไปรับแผ่นกลองนะครับ เนื่องจากลุงของเรานะครับ ที่เปิดร้านขายเครื่องดนตรี
Yes sir
อยู่ที่หลังกระทรวงนะครับเขาได้สนับสนุนด้านดนตรีของพวกเรานะครับ
ครับผม
เขาก็เลยจะ ให้แผ่นกลองเรานะครับ แล้วก็โอ้โหของฟรีใครจะพลาดนะครับน้องๆ
Yeah ดีใจเลยนะครับ
เราจะไปเดินทางไปรับแผ่นกลองกันเลย
Yeah เอาละครับผมตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงแล้วนะครับที่กรุงเทพเราจะมาข้ามเรือนะครับเพื่อที่จะไปร้านดนตรีนะฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไปครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นเรือนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราลงมาจากท่าเรือนะครับ เราจะไปหารถตุ๊กๆเพื่อเราจะเดินเดินทางไป
ใช่ครับ
หลังกระทรวง เราอยู่รถตุ๊กๆแล้วนะครับ
อ่า เรากำลังเดินทางไปอะไร ใกล้จะถึงแล้ว เอาละครับตอนนี้ก็ถึงร้านนะครับ ร้านร้านนี้ครับร้าน ร้าน มีสิทธิ์นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปในร้านนะครับ เดี๋ยวถ่ายเครื่องดนตรีให้ดู เอาละครับตอนนี้เฮียจิ้งโชว์กีตาร์นะครับ
โชว์กีตาร์อ่ากีตาร์นะครับ
นี่ เอาแล้วครับ
กีตาร์ มา โชว์กีตาร์เลย
ขอขอเล่นโชว์นะฮะเล่นโชว์เล่นโชว์
โอ้ อ่าประมาณนี้ การเล่นโชว์
โอเคครับ เราก็ซื้อของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้สิ่งนี้มานะครับ มันคือเบสโป่งนะฮะ ผมอยากได้มาตั้งนานแล้วนะครับ เนี่ยวันนี้ได้เบสกับแผ่นกลองมานะครับ เบสของผมนะ แผ่นกลองของเฮจิงเงียบนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถเลยนะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับหลังจากที่เราไปเอาของมาเต็มหลังรถเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกัน ก็ปิดคลิปนะปิดคลิป
โอเคครับ
ปิดคลิปใช่ปิดคลิป
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์ subscribe แชร์ให้ของกรามาเลยนะครับ โดยคลิปนี้